ไม่เห็นเลย
โดดร่มก็ได้
มาแล้ว
ระวังมันมันปีนหลบนะ โดนช็อตอยู่ ตายตายตาย ปืน ซี ไอ เนี่ยเรารู้กันดีนะครับว่าในโหมด Warfare เนี่ยมันเป็น meta แบบอันดับหนึ่งเลยนะครับแม้ว่าจะโดน nerf มาใน patch season สามเนี่ยแต่ว่าปืนนี้เนี่ยในโหมด Warfare ก็ยังโหดอยู่ดีนะครับวันนี้ผมก็เอาปืนตัวท็อปจากโหมด Warfare เนี่ยมาเล่นในโหมด Operation ดูนะครับจริงๆก็มีเคยเห็นคนเล่นนะครับเคยโดนเขายิงอยู่บ้างแต่พอมาลองเองไม่คิดว่ามันจะ work ขนาดนี้นะครับผมคือมัน work เลยต้องบอกก่อนนะว่า ซี ไอ สิบเก้า ตัวนี้นะผมเอามาเล่นเป็น sniper support นะครับคือเล่นเป็นปืนรองกับ snipe นะเพราะว่าช่วงนี้นะมันมี quest ปืน snipe เยอะนะครับผมเลยต้องเอา เอ อาร์ เนี่ยมาเล่นสำรองไว้ระยะใกล้นะครับผมคือถ้าเล่นพวก snipe ปืนเดียวหรือปืนเคาะปืนเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าชิบหายจริงๆครับเกมนี้มันไม่ไหวนะมันต้องมีปืนแบบปืนกลยิงดีๆมาอีกกระบอกหนึ่งนะครับของแต่งเซตนี้เนี่ยก็เน้นไปในการเล่นระยะใกล้ถึงกลางนะครับยิงไกลเนี่ยจะค่อนข้างยากนะเพราะว่าเล่น red dot นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมพาทหารใหม่นะครับไปเดบิวต์ใน Space City แล้วก็เริ่มมีเพื่อนๆจาก Warzone เนี่ยมาเล่นเกมนี้บ้างแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ train ทหารใหม่แนะนำกันไปนะครับก็เล่นเป็นกันเร็วแล้วนะครับผมไปทุกคนเราไปดูกันนะครับว่า ซี ไอ กระบอกนี้จะช่วยเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่ได้มากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้งสองแบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม
เต็มแมปแล้ว
นี่เช็คเช็คล่าง วิ่งเช็คล่างก่อน
มันมีคนเกิดทางล่าง วิฟ้าหลงไอ้เหี้ย
Don't overlook potential dangers.
กระจกก็ดูได้
เหี้ย
ยิงเลย
โอ้โห โอ้โหสัตว์บอดบึ้มเลย
นี่ใครยิงอ่ะ
เนี่ยระวังระวังบันไดหน้า บันไดหน้ากับทางโซนของขวาถ้ามันขึ้นบันไดมา
เดินเช็คให้เหรอ
พี่เป็นดูกระไดอยู่ปะ
<coughs> เดินเช็คให้เหรอ
คนคนคนทางนี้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 
อ่า
ริมน้ำเหรอตูน
ใช่ใช่พี่
มันยิงตูนเหรอ
มันเกิดมันมันเกิด
นี่นี่ข้างบนข้างบนลงมาสามตัวเลย
เออมันยิงตูนปะ
ข้างบนไม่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 พี่ลงมาสามตัวอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค
ปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันถ้ามันวิ่งมาถ้ามันวิ่งมาค่อยว่าก็ขึ้นได้
ย่องย่องไปหลังตึกอ่ะ โดนชิดซ้ายมา <coughs> ยังไม่ต้องสแกนนะ เดี๋ยวบอก อยู่ในตึกเหรอ รอฟังเสียงมันสลิงไปแล้วเราค่อยตามตูด อยู่ฝั่งเราเปิดประตูไม่ได้ วิทย์ดู airdrop ได้ลงไหนเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ เสียงตีนดิ เฮียแล้วโยนแท็บมาด้วย แท็บ
มีแท็บ
แท็บไปแท็บไปอ้วน
โอ้
รู้ได้ไงวะเนี่ย
รั่วเลย
นี่ไม่ฟาร์มแล้วอันนี้แคมป์ไร้สัตว์ไปดูประตูหน้าเผื่อเปิดถ้าเปิดก็มึงก็ไหลไป
มันได้ยินกลิ่นเราเหรอ
ไม่รู้
กูเปิดประตูหลัง
แคมป์โอ้เฮีย
ไม่มันเห็นเราเป็นโครงกระดูกอยู่พี่
โอ้เฮ้ยมาไงวะ
มันรู้ได้ยังไงวะ
มันเห็นเลเซอร์เมื่อกี้
เฮ้ยกูได้ตัวหนึ่งเป็น
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อนแล้ว
เอาแตกเอาแตกข้างในเอาแตกเอาแตก
วิวิซ่อมก่อนวิซ่อมก่อนใจเย็น
ตัวนี้ตัวนี้มีของยัดปะ
แรงไว้วิ
มันดึงอยู่เหรอ
หาซ้ำก่อนได้ปะ
ตูนซ้ำไปตัวที่เรายิงก่อน
หาหาไม่เจอดิพี่
เข้าผ่านเข้าผ่านเข้าซ้ายผ่านเข้าซ้าย
ตีวิ่งไปไปนึง
ตีมาปะ
อีกติ้งมาตีตะพานยิงอยู่เมื่อกี้
อ๋อมันตึงรอตีสะพานตีสะพานนั้นมา
โอเค
เฮีย
มันล้มหนึ่งแล้ว
ตีสะพานน่ะมึงน่าจะยิงตีสะพานมากกว่า
มามามาเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ไปดูข้างบนให้หน่อยกูจะดูห้องขวาดูข้างบนไว้ดูข้างบนไว้ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนมันมุดออกเลย
Detecting.
ไม่มี
เฮ้ย
ยิงไง
ข้างนอก
วิห้องนี้พอกู
Let's go here.
วิเดี๋ยวรอสโมกกลับให้กู
แมลงมาแมลงจะมาละเก้าสิบ
เออรอสโมกกลับให้กู
ประตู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 
ผีงั้นเลยเหรอ
เออมันพีคไอ้เหี้ยน่ากลัวจังเลย
แอบไปก่อนวิรอคอดูเดี๋ยวกู
ผมดูซ้ายอยู่
เล่นไม้แรกให้เออ มึงต้องรอเล่นกับกูต่อนะ
หลังกูไปเนี่ยเหี้ย
ถ้ามัน <coughs> ถ้ามันใช้ของถือสโมกให้กูนะ
ได้ได้ได้ยังไงก็เห็นผมแค่คนเดียว
วิสโมกก่อนสโมกก่อนสโมก ปิดตู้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 
ตัวแมลงนะ
มิดมองขวาเดี๋ยวกูดูซ้าย มิดอย่าแค่แช่
เหลือ
ข้างหน้าสองตัวข้างหน้าสองตัว
เออค่อยๆฮิวกัน
มันเข้าบังไหนปะ
เออ เดี๋ยวมีสแกนเล่นเล่นต่อ บนปะ
มันอยู่ข้างหน้าแหละทางเข้าอ่ะตัวเลย
No secrets under my arrow.
โอ้โหไอ้ตัวไหนโอ้ยตัวไหน
ขวาคิด
ไฟเบรกอยู่ช็อตเบรกอยู่โหยกันโหยกัน แมลงมีเบรกปะ สวยสวยสวยตัวเดียวตัวเดียวมา
เหลือ
เดินกันเลยเออมึงเปิดเดี๋ยวมึงเปิด
แฟนหมดแล้วแฟนหมดแล้วแฟนหมดแล้ว
ผมแทงให้ผมแทงให้
แทงแทง
ขวาใกล้
ตายตายตาย
ก่อนแตก
ใครไปกู้ของไอ้ตูน
ไม่รู้
แทงว่าตีแรกหมดนะถ้าเงี้ย
หมดหมด
ตีสะพานแค่ยิงมามั้งเดี๋ยวแค่ยิงมาเฉย
เนี่ยมีปืนมาสองบอกเนี่ย
เออมันมีปืนสองบอกนะพี่
ดูดูอีกศพดิวิสองบอกวะ เนี่ย เอ็ม จี
สามด้วยสามด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
ดูดูอีกศพดิดูดูอีกศพดิ
เนี่ยพี่บิมดูอยู่
สองบอกดูอยู่
เนี่ยใช่
ไม่ยิงกันตอนไหนวะเร็วมากเลย
อย่าลั่น
ก็ตรงสะพานอ่ะกูไม่ว่าจะตรงสะพานแหละที่มันดันมา
เฮ้ยล็อกเก็ตฟิวปะเนี่ยอ๋อกอดแดงไอ้กอดทอง
โอ้ถ้าล็อกเก็ต
กลับเลย
เออต้องทิ้งไว้เหี้ยไปไปต่อไม่ได้
เนี่ยชอบของม่วงดิวิทว่างอ่ะ
ไอวิทช่างว่างปะตายอยู่ไหนโอ้โห
ตายอยู่ข้างหน้าเลยไอ้นั่น
แม่เย็ดหน้าตายจริง <laughs> จุด
ปัญหาคือโดดโดดออกมาแม่โดนสองตีประกบอ่ะ
ลงลง
อ้าว ไม่แป๊บหนึ่งนะประเด็นเลยคือพี่สั่งผมว่าไงไอ้ตูนไปซ้ำไอ้ตัวนั้นสิ ก็ไปซ้ำให้ไง
ก็บอกอยู่ว่ามันไม่อยู่ไหนไม่รู้
อันนี้ไม่เกี่ยวกูนะอันนี้ไม่เกี่ยวกูนะ กูให้ไปล็อกประตู
ไอ้เตะตัวนั้นหายไปเลยเนี่ย ตบมันอยู่ไหนอ่ะ
ตบไปวะ
ตบไปตัวนั้นที่วิจริงตัวแรกเลยอ่ะ
อ๋อมันดึงแล้วมันมันมันล้มแค่เฉย
มันดึงแล้วมันหนีเลยเหรอ
กูว่านี่
ไม่ใช่มันตายไม่ใช่มันตายแถวนี้เหรอ
ไม่ได้
ส่องไอ้ดอกไปนึงนะ
นี่ไงปล่อยทิ้งทิ้ง
มีอะไรเลย เหมือนแม่ง ของตู้หมดยังอ่ะพี่บิง
เก็บมาได้แต่ของแต่งปืน
ผมบอกแล้วถ้าผมเล่นโลกผมมีความมั่นใจกว่านี้เพราะผมแบบเรียนปจงปจมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ปจย่อมาจากอะไรวะ
ปราบจลจน
ปวดใจอะไรพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พี่บิม
ฮะไอ้ไอ้ไอ้มึงยิงเหรอ
ตีนสะพานตีนสะพานฝั่งซ้ายตีนสะพานฝั่งซ้าย
เออกำลังไปกำลังไป
อยู่สะพานแล้วพี่บิมอยู่สะพานแล้วนะ
ลูกสองเมื่อกี้ลงไปเลย
อืมมึงเอาลูกอะไรยิงเขา
ลูกฟ้า
ลูกฟ้า
อยู่กูอยู่กู วิทย์เล็งมา
โผล่หัวไปดิวิท
มองระเบียงมาบนหัวกูดิ
กูสลิงไปจะตายไหมเนี่ย
กระโดดขอบไปเฉยกระโดดขอบกระโดดดูอะ เออ
ไม่เห็นเลย
โดดล่มก็ได้
เฮ้ย สลิง
ช่วยกูเร็ว
ใต้ตีนมึงอะ
อยู่กูวิทย์เร็ว
กำลังวิ่งไป
ๆตัวกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ย
ไปดูฝั่งไหนฮะข้างในเหรอ
เช็คข้างในก่อนเร็วๆเร็วๆเร็วมึงล็อกเนี่ยมึงล็อกห้องนี้ก่อนดิ มึงต้องเปลี่ยนก่อนเล่น
กูได้
พวกนี้เก็บ airdrop
เมื่อกี้เสียงใต้กระไดมี
ดูไว้ก่อนบิด
เฮ้ยเก็บหลัง ใต้ถ้ำอ่ะพี่เนี่ยข้างหลังเราเนี่ย
ใต้ตีน
กินยาเออใต้ตีนเราเนี่ยทางเข้าใต้ตีน
โอเคโอเค
กินยากระปุกอยู่
มึงแทงให้กูนะกรอบกูหมด
กูใต้ตีนเลย
เออเออ
Where are they hiding? Target located.
ไป
นอนวิทย์นอนนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
I've got it.
มันช็อตอยู่นะ เออจบ
เออ
สามตีแล้วเหลือตีนึงที่ไม่รู้ข่าว หาที่ซ่อมก่อนก่อนนะครับ มีซ่อมทองเหลือป่ะวิทย์
มีแต่หัว หัวซ่อมมีมีแต่ซ่อมหัว
ไปดูตัวในพุ่มดิ
ไปหาซ่อมให้หน่อยไม่หาก่ออะไรสักอย่างก็ได้
ไม่น่ามีอยู่ตัวนี้
ซ่อมม่วงพี่ดิม ไอ้ของม่วงเกาะม่วงซ่อมก่อนได้ไหม
ซ่อมม่วงอ๋อ
มีม่วงอ่ะมีม่วงเอาไปซ่อมได้ไหม
ม่วงสามสิบไอ้เหี้ยโยนทิ้งเถอะ
ต้องหาที่ซ่อมผมนี่ก็ไม่มีที่ซ่อมอ่ะสภาพกูอยู่หาที่ซ่อมไม่ได้เลยเฮียมึงคิดว่าจะรอดจากตรงนี้ยังไงวะเนี่ย
วิทย์วิทย์ฟังกูนะเราจะวิ่งไป airdrop แล้วเราจะเปิดประตูทำจรวดตัวกูถ้าเจออีกตีนึงคือแบบ ละลายเลยอ่ะนี่น่าจะให้
เปิดแล้ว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 
เปิดแล้วเหรอ โอเคไปวิ่งวิ่งวิ่งยาวเลย
ปัญหาคือไม่ตายตี้ข้างในก็ตายตี้ข้างนอกข้างนอกแม่ง
เฮียเปิดสะพานได้ต้องสี่สิบเนี่ยเฮียเพิ่งเห็น เปิดได้ยี่สิบรอบอ่ะวิทย์
ฮะ
เปิดกินทีละสอง
เปิดกันเพลินเลยมึง
Let me detect first.
ไม่น่ามีอะแต่ว่าเอาชัวร์ทำจรวดดีกว่า
วิทย์วิทย์ไปดูจานดาวเทียมห้องซ้ายดิเออน่ะตรงนั้นแหละ
ไอ้เฮียนี่เขาไม่เล่นเองวะ
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เกาะบอดแล้วกูของอิ่มกูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย แล้วถ้ากูไม่มีเหี้ยอะไรกูไปอยู่นะเกาะเกิดก็ไม่มี
ไม่มีคนหรอ
พ่อบางทีไม่มีคนสลิงเหี้ยอะไรได้ยินเนี่ย เหี้ยมึงเห็นในห้องนี้ไหมล่ะยิงกันสักเม็ดไหมเนี่ย เหี้ยติ่มมาตั้งนาน
ตูนไม่ต้องเศร้าไปนะแม่ร้านหนึ่งมัน จิ๋มหมาแล้ว
ตาแตกกันเลยตูนซะแล้ว
เต้าดิพี่ก็ผมบอกแล้วให้ผมเล่นโล่เหอะพี่ก็ไม่เอา
ไอ้ถ้ามึงเล่นโล่มึงจะมึงจะไม่เก่งขึ้นเว้ยถ้ามึงยังยังแบบไม่ชินแบบเนี่ยคือกูกูพาเล่นทุกคนอ่ะกูพาให้มันแบบเล่นเป็นเร็วๆอ่ะ
เล่นอ่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฆ่า
แต่เมื่อกี้สั่งสั่งสั่งมันไปซ้ำด้วยนะ
คนสั่งกูเลยเนี่ยพี่
ก็จะบอกว่าอยู่ว่าซ้ำซ้ำซ้ำได้ไหมไอ้เหี้ยกูถามว่าซ้ำได้ไหมมึงมึงบอกว่าอะไรมึงบอกไม่เห็นไม่เห็นก็แทนที่จะกลับไอ้เหี้ย
กลางวงล้อมเลยเมื่อกี้
ไม่กูก็ไปด้วยกูไม่ได้แบบเออปล่อยตัวเป็นคนเดียวไอ้เหี้ยกูก็ไปด้วย
ใจมาดิ ใจมา
พอพอเห็นว่าเขาอยู่หน้าประตูไอ้เหี้ยสู้เขาใหญ่เลยทีนี้
ใจมาว่ะขอโทษที
มาสาม
อันนี้มันคือมันคืออะไรวะพี่ quest เหรอหรือว่าอะไร
quest ออก quest ออก
มันออกโหดขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสับคันโยกสองอันรอห้าที map แบบ tough guy อ่ะกล้ามใหญ่นั่งเล่นอ่ะ
อืม มันมาละ
เอ้า
มาไม่มา
เฮ้ยมันสับแล้ววิทสามทีมีจริงด้วยเว้ยไอ้เหี้ย
มันมีผมบอกแล้วพี่มันอยู่ใต้ตีนมันมันสลิงมาน่ะมันอยู่ใต้ตีนแต่ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวมา
อ่ะตูนเดี๋ยวไป Zero Dam เวลาหมดพอดีอะแบบเนี้ย
มาทอง มาทองกับม่วง
เด้เด้เพ่ไปซีโร่แดมดีกว่า
มาทองกับม่วงไอ้เหี้ย
Zero Dam ให้ลงม่วงได้
มั่นใจกว่าเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลงม่วงได้มึงรอกดอยู่ใช่ปะเฮ้ยใครวะนะ
ถังน้ำมันโชว์ดิวิท
No secrets under my arrow.
มึงดูบอทดิ
เดี๋ยววิ่งมาดิ
เหี้ย
กล้ามาปะล่ะ
วิ่งมาดิ
ใครจะวิ่งมาวันนี้
กล้ามาปะล่ะ
ไอ้เหี้ยอื้อเลย
งงว่ะ สี่ห้า
ผมเพิ่งไปฟาร์มมารอบแรกหมดไปแล้วเหลือห้าพันอ่ะ
ไออีก skill หนึ่งอ่ะมันก็คือฮิวกดเพื่อนอยู่แล้วรอบๆมันก็จะฮิวเร็วไวขึ้นแล้วก็อะไรครับ
วีอ่ะตัววีเนี่ยนะ
น่ามันได้ฮิวด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่
เฮ้ยบอสบอสบอส
ไม่ใช่มีบัฟ
โอ้โหสุนทองกว่ามาน้อยด้วยปืนนี้ เล่นสองปืนนะเนี่ย <laughs> ทำ quest คีย์การ์ดมา ไม่ไหนหมดวะเดี๋ยวช่วยดู airdrop นะ เราวนคิว airdrop กันมันลงตาละสองอันอะ อ่างเปาเน้นๆเลย เฮ้ย drop มาแล้ว เฮ้ยอยู่บ่อเข้ปะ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 อันแรกฟุกเปิดงานเลย
เหมือนกันเลยโอ้ยังไม่เสร็จเลยไอ้ยี่สิบเมตรอะไรปะ
ซีซีเมนมี เอ่อสามสี่สิบ เอส อาร์
เออมีใจก่อนได้เดี๋ยว
ถ้า airdrop อยู่ไกลเราต้องแบบออกตัวเลยอะพอเห็นปุ๊บออกตัวเลยอะ เดี๋ยวนี้แบบ โคตรรวย airdrop อะ
ล่างเปาใช่ปะ
เอ่ออังเปาโห
Detecting.
ไม่ผม ผมได้
Enemy right there.
เฮ้ย
อ่างเปาตรงนั้น
เฮ้ย
ขอยิงขอยิงขอยิง
เจ็บเจ็บ
โอ้โหเต็มเป่าเลยใครวะ เน็ตให้ ดันเลยดันเลยดันเลย มีขวาด้วยนะระวัง เฮ้ยซ้ายมีซ้ายใกล้ไหมวะ
ผมตีเช็ค ตัวเดียวก่อนสี่ข้างหน้า
ขวาต้น ขวาในรู
ในรูน็อกในรูน็อก ในคอนเทนเนอร์แดงเหมียว
เจ็บเจ็บ
เน็ตให้เน็ตให้เฮ้ยโดดมาโดดมา
เอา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 
เหลือขวาเหมียวขวาเหมียวตัวท้ายขวาเหมียวค่อยๆค่อยๆมีอีกตีนะระวัง
This way.
ไม่ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล
ขวาในแมวนี่เหรอใช่ปะ
ใช่ใช่โดนแฟดโดนแฟดระวังนะระวังนะความยาวอยู่
เออเดี๋ยวล็อกตีหลังไว้ให้
ไม่เห็นนะ ไม่ขวาไปยาวละ
นี่นี่หลังกล้องหลังกล้อง
เดี๋ยวเรา โอเคโอเคเราไม่ต้องไปไกลนะมันมีบอกแค่อีกตีหนึ่งถ้ายับยับมันจากไกลๆพอไม่ต้องไปดันมัน
เป็นเป็นนี้ได้เป็นนี้ได้
ไหนวะมีมีเสียงท้ายซีเมนต์อยู่ระวังระวัง
แล้วทำไมมันขึ้นว่าโดนแฟดวะ หรือว่ามันโดนศพวะ
บอดปะ
ถ้ายังไม่ได้ซ้ำมันมันนับนะถ้าต้องซ้ำต้องซ้ำ
ไม่น่าจะ
ซ้ำไปยังเดี๋ยวสแกนให้เดี๋ยวสแกนให้
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
ฟุกฟุกยิงบัตรหน่อย
จะบอก
mark mark ล่าสุดที่ไหนเดี๋ยวสแกนไหม
ล่าสุดผมไม่เห็นนะผมเห็นแค่สอง
No secrets under my arrow.
ที่ สแกนก็เจอสอง
ไม่รู้ว่ามันในนี่ตบหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์แต่มันโดนผมโยนไปข้างหน้า
นั่นน่ะยิงกันอ่ะมันยิงบอทเดียวน่ะ
Deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
เฮ้ยใต้ดินนี่ หว่า
ปุ๊กปุ๊กไปเล่นกับล็อกเลย
เฮ้ยมันชุบอยู่นี่มันชุบอยู่นี่มันชุบนี่
นั่นมาแล้ว
แมลงมันแมลง เฮ้ยไม่ใช่หรอ
ไว้เลยปะ
อันนี้ไว้เลยแต่ใช่ป่าววะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ตัวเดียว
เอาเชใช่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 ช่วยกันมันมันชุบไม่เสร็จ
ใช่ใช่
ว้าวสกา
โอ้ยพี่ เอ็ม เจ็ด ปืนสี่แสนอ่ะ
สวยงาม
เก็บก่อนเลยครับเดี๋ยวรอครับ
เออเออเดี๋ยวให้เป่าทองมีตัวนี้เดี๋ยวดูแป๊บนึง
มีปืนกระบอกหนึ่งสี่แสน
พวกขึ้นไปเฝ้ากับเหมียวกันได้เผื่อหลังมาเดี๋ยวเรียกอืมเป่าทอง อุ้ยเสียทองว่ะ
จะตายเพราะกดกระโดด spacebar ประจำ
เหมียวมาแล้วเรียกนะแป๊บนึง ขออนุญาตจัดของแป๊บ
เราซ่อมกลับมัน
มีเป่าแดงเป่าทองเหลือมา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  ดู airdrop ยังปก
มีแต่โพสแล้วผมเก็บ
โอเค
Where are they hiding?
มันเก็บไปแล้วใช่ปะไอ้แก๊งนั้นอะ
มันน่าจะเก็บ
ใช่
เก็บเข้ากับ safe box
ไอเหมียวเราเข้าซีเมนต์ปะเหมียวไปเอาเป่าแดงเดี๋ยวเอามีแล้วเหรอเอ้ยมันไปมันไปมุดท่อทางไหนมาวะทำไมมันมุดไปช่วยเพื่อนไวอย่างอ๋อมันไปไปเลี้ยวเข้าหน้าเมเจอร์ไม่ได้ดูเลยว่า airdrop อีกอันอยู่ไหน ดูปะ เฮ้ยตรงนี้มีศพ ตีข้างนอกเว้ย ตีกันแถวเนี้ย
เกลี้ยง
แสดงว่ามันน่าจะไปแอดมิน อิ่มกันเปล่าได้คนเท่าไหร่ตอนเนี้ย
หกแสนนี่ของไม่เยอะเลย
มาไปต่อไปต่อไปต่อ ไปกันต่อ
อิ่มเคยต้องล้านห้า อิ่ม
ร้านอัพระวังนะเผื่อมันหนูอยู่นี่ เดี๋ยวโกงกันไว้เท่าไหร่ละ
สิบสองล้านแล้วเนี่ย
เย้เลย ไว้จ้าตัวนี้
ไอ้ด่านนั่นน่ะได้เยอะไอ้อุ๊ย ขวาขวาขวา
Where are you?
น็อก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 
ข้างในข้างใน
ในในห้องท่อมาร์คนี้มาร์คนี้
Roger.
ขอปั๊มยาแป๊บนึง
Hostile detected.
สแกนเจอแค่ตัวเดียวอะ
เซตอะไรเซตอะไร
ไม่มีบอกพี่มันไกลเกิน
ครับผม
Detecting. Found them.
ในท่อในท่อ
เหมียวเหมียวปืนนี่เป็นปืนนี่ปืนนี่โอเคไปนั่นเลยก็ได้
ผมยิงได้ผมยิงได้ผมยิงได้ ยิงขึ้นไปข้างบนแล้ว
มันเอาไปข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
Flashing drone out.
ขึ้นมาผมได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา ซ้ายซ้าย
เสียงอยู่ซ้ายอยู่ ระวังมันมันปีนหลบนะ
ไม่ไม่ไม่ ฟังแท่น
โดนช็อตอยู่
ขวา
ตายตายตาย
โอ้ยเหี้ยวิ่งกูว่าหมดตัดเลยวิ่งไม่ ได้
Back on your feet.
ดังนั้นโดดป่าละ
โอ้ยอิ่มแน่ตีนี้ เหมียวตัวนั้นเลยก็ได้
ของม่วงพี่
โอ้ตรงนี้ก็เซตหนึ่ง อ้าวไอ้ต้าไอ้ user ไอ้ต้าตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เหรอ
โดนตีนี้ไอ้ต้าโดนตีนี้
อ๋อ
เอ้าลืมเอายามามีใครมียาบ้างก่อนที่ศพมียา
มีมีสมนี้มี
แคปแคปรูปไปหานี่ก็ <laughs> เออเฮ้ย
บอกว่าเราล้างแค้นให้แล้ว
อันนี้หมดห้องแล้วนะ
ลองแล้วกัน
เมื่อกี้ผมเก็บเกาะอยู่ไปไหนแล้ววะ ศพนี้นี่วะ
ร้านแก้ว ถ้าเจอถ้าเจอมีแค่เศษหนูอ่ะ
โอเค บอท
เดี๋ยวกดกด quest ให้ไปรอเลยเพราะว่าผมจะไปดู airdrop
มีพวก
ให้ดูอันนั้นด้วยนะตรงคอนเทนเนอร์เอา airdrop ลงเปล่า
มีมี
ดูยัง
ลงลงลง
ตกลง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยสับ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 
Welcome back.